วันนี้นะครับ ออกมาด้านนอกนะครับ มาเจอต้นอโศกเขานะครับ อโศกเขาเป็นไม้ยืนต้นไม่ใหญ่มากนะครับผม เป็นไม้ให้ร่มเงาที่ไม่ผลัดใบนะครับ และก็หากคนที่นะครับ อยากจะปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งเพื่อให้ร่มเงาแล้วก็ รากไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ผลัดใบนะครับ ก็คือต้นอโศกเขานะครับ ถ้าเราปลูกเต็มที่แล้วก็เขาน่าจะสูงอยู่ราวๆ ห้าถึงแปด เมตรนะครับ โดยทั่วไปแล้วที่ปลูกกันโดยทั่วๆไปความสูงก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าถึงแปด เมตรเนี่ยนะครับ แต่ต้นข้างหน้าผมนี้ความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบสี่เมตรแล้วครับนะต้นนี้นะครับ เกือบสี่เมตรแล้ว เรามาดูต้นอโศกเขาต้นนี้นะครับ ดูดอกครับ ดอกช่อใหญ่มากเลยนะครับดอกคล้ายๆเหมือนดอกเข็มนะครับเห็นไหมครับ ดอกเขาจะเหมือนคล้ายๆดอกเข็มดูต้นนี้สิครับดอกเขา ออกโคนต้นเลยครับ มาดูชัดๆเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยก้านแทงออกมานะครับก้านใบแทงออกมาปั๊บกิ่งล่างเลยนะครับกิ่งโคนต้นเลยนะครับ ดูดอกสิครับ นี่ดอกวางอยู่บน พื้นเลยนะครับ ดอกวางอยู่บนพื้นเลยนะครับ ดอกออกสี อ่าจะบอกว่าชมพูเข้มก็ได้หรือ แดงครับหรือสีแดงก็ได้นะครับอ่านะครับ ชมพูเข้มหรือแดงอ่อนๆหน่อยนะครับไม่ถึงกับแดงเข้มมากนะครับ อ่านะฮะ ถ้าบานแล้วนะครับดอกไหนที่บานแล้วก็จะมีออก กลีบบานออกมาแล้วก็จะออกสี อ่าเหลืองๆนะครับสีออกเหลืองๆนะครับดูนะครับ ดอกเขามีขนาดเล็กมากครับเหมือนกับดอกเข็มนะครับ นะ ออกเป็นเป็นพวงเป็นช่อเลยครับดูฮะในหนึ่งในหนึ่งช่อเขานี่ นะครับดอกขนาดเล็กเยอะมากนะครับดอกเข็มนะครับ มันเอ่อดอกอโศกเขานะครับเดี๋ยวดูดมกันนะ อ่าดมตอนกลางวันกลิ่น ไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ผมสูดดมตอนกลางวันนะ ไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนเขาจะมีกลิ่นอ่อนๆออกมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าต้นอโศกน้ำนะฮะต้นอโศกน้ำนี่มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะต้นอโศกน้ำหอมทั้งกลางวันแล้วก็ก็ตอนกลางคืนนะเพราะที่บ้านปลูกอยู่นะ ลักษณะใบของเขาต้นอโศกเขานะครับเห็นไหมครับ ใบเขาเป็นใบเรียวยาวนะครับอ่า ใบเรียงยาวเป็นใบประกอบนะฮะ ใบเป็นใบประกอบออกตรงข้ามนะ ลำต้นออกสีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็ต้นนี้ก็น่าจะปลูกใหม่อยู่นะครับต้นนี้น่าจะเป็นไม้ที่เขาล้อมมาปลูกใหม่อยู่ ดูดอกเขานะครับอ่าฮะ ดอกใหญ่มากนะครับ อ่ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนกุมภานะครับที่เขาออกดอกตัวนี้นะ ข้อมูลก็ไม่แน่ใจว่าทยอยออกดอกตลอดปีไหมนะครับสำหรับต้นอโศกเขานะ แต่ณตอนนี้เขาออกดอกตอนช่วงเดือน กุมภานะครับตอนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับออกดอก สวยเลยนะครับออกดอกสวย เนี่ยต้นอโศกเขานะใครที่อยากหา ไม้ไปปลูกให้ร่มเงานะครับ ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาที่ต้น ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ผลัดใบนะครับ แนะนำลองเอาต้นอโศกเขาไปปลูกนะครับ ดูสิครับ โอ้โห กำลังเริ่มแทงยอดแทงกิ่งก้านออกมานะครับน่าจะเป็นไม้ที่ขุดล้อมผึ้งปลูกใหม่ดูแล้วก็น่าจะปลูกยังไม่ถึงปีนะครับต้นนี้นะ น่าจะไม่ถึงปี น่าจะ เกือบเกือบปีนะเอามาปลูกต้นนี้ครับเพราะว่า ยอดแทงออกมายังไม่เยอะใบยังออกมาไม่เยอะนะครับ แต่ดอกเขาเยอะมากเลยนะครับโอ้โห ดอกออกดกมากนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ต้นอโศกมีหลายอย่างนะครับต้นตระกูลอโศกนี่ก็จะมีอโศกเขาอโศกน้ำอโศกสปันนะครับผมแต่ต้นนี้คือต้นอโศกเขานะครับอพอดีมาเจอนะครับ อยู่ตรงนี้ออกดอกสวยพอดีเลยครับเลยเก็บรูป เก็บคลิปมาฝากนะครับ ให้ดูกันนะครับสวยงามมากนะครับสวัสดีครับ